ครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสพาพี่พาน้องมาเบิ่งจุดเรียนรู้นะครับ การปลูกผักในระบบอินทรีย์นะครับ อยู่ที่บ้านกุดเชียงมีเนาะครับ
โอ้
อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เนาะครับ
ผัก
อันนี้ก็สิเป็นการส่งเสริมของ
อันนี้เพิ่นปลูกเป็นแปลงไผแปลงมันเลยนี่
เกษตรเพิ่นเนาะครับ กับพัฒนาที่ดินเนาะครับ แล้วก็สิมีเจ้าหน้าที่เข้ามาให้ความรู้เนาะครับ เรื่องการปลูก แล้วก็โรคผักต่างๆเนาะครับ แก้ปัญหาไปนำครับ
เป็นไร่อยู่แล้วอ่านเนาะ
อันนี้ก็สิเพิ่นก็สิแยกแปลงไผแปลงมันเนาะครับ ชัดเจนเนาะครับ ผักก็สิเป็นผักปลอดสารเนาะครับ
ป๊าดผักกะหล่ำมันไหมมางามแท้
เวลาขายก็คือรวมกลุ่มกันเนาะครับ
อันนี้ปลอดสารเด้อนี่
จั่งสิขายง่ายเนาะครับ บ่แม่นว่าต่างคนก็ต่างขายนะครับ ก็สิมีผักนี่แหละครับ ผักกะหล่ำ ผักกาดเนาะครับ ผักบุ้ง ผักชีหอม มีทุกอย่างผักล่ะครับ อันนี้โซนทางนี้ก็สิเป็นผักกวางตุ้งเนาะครับ สังเกตเบิ่งเนาะครับว่ามันบ่ได้ใส่สารเคมีมันก็สิบ่ว่างามแบบจั่งเขาเจ้าขายนำตลาดนำนี้เนาะ
มีฮอดภู
นำ ตลาดขายส่งผักนะมันสิงามแบบว่าบ่มีแมลงรบกวนแล้วเนาะครับ อันนั้นคือเพิ่นก็สิใช้สารเคมีหลายเนาะครับ คือแมลงก็สิบ่มารบกวน อันนี้เพิ่นก็สิใช้เป็นวิธีธรรมชาตินะครับ ไล่แมลง พวกน้ำส้มควันไม้แหน่ พวกสารที่เขาหมักจากสะเดาจากอันนี้เนาะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเรียนรู้อีกจุดหนึ่งนะครับ น่าสนใจนะครับ ผู้ใดสนใจเพิ่นก็ว่าสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เนาะครับ ผู้ใดมีความสนใจที่ไปปลูกผักเนาะครับ ปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนหรือว่าผู้ใดมีช่องทางในการทำตลาดก็สามารถปลูกได้นะครับ
โอ้หลายต้น
หรือว่าไปกันเป็นกลุ่มก็ดีเนาะครับ อันนี้เขาจะร่วมกันเป็นกลุ่มเนาะครับในพื้นที่นะ
เพิ่นปลูกใหม่ ลงกล้า
แต่ละคนก็สิมีแปลงของเจ้าของเนาะครับ แล้วตัดก็สิมีมื้อที่ว่าชัดเจนเนาะครับว่าตัดมื้อใดขายมื้อใดเนาะครับ เขาเจ้าก็สิมีตลาดในชุมชนนำเนาะครับ อันนี้ก็ดีเนาะครับนี่ รวมตัวกันได้จั่งซี้ก็ดีครับ มันก็สิมีการต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้เนาะครับ
กินสมบังเด้นี่
ถ้าเราเฮ็ดที่เรามันก็สิลำบากเนาะครับ ขายยากครับ
กินเป็น
เขาก็สิกดราคาเราครับ
อาจจะเป็นน้ำส้มควันไม้เนาะ
ทางนี้ก็สิเป็นผักกะเพราครับ
นี่แปลงผักกะเพราครับ
โหระพาครับ
กะเพราแหล่ตัวนี้
ถ้าเราบ่อยากขายเราก็ปลูกไว้กินก็ได้ครับ กะเพรางามๆเลยครับ ปลอดสาร เราไปบริโภคเราก็ปลอดภัยเนาะครับ
กะหล่ำ
คนปลูกก็ปลอดภัยครับ คนขายก็ปลอดภัยเนาะครับ ผักอินทรีย์ครับ เพราะว่ามันบ่มีสารเคมีตกค้างเนาะครับ
กะเพราหมู่นี้แหล้วเขาเจ้าอยู่ลงโลตัสเนาะ
บ่ได้เป็นอันตรายกับผู้บริโภคเนาะครับ ผู้ปลูกก็บ่ได้ใช้สารเคมีเนาะครับ
กะเพราแดง ใบใหญ่ๆนี่
บ่เป็นอันตรายกับเจ้าของเนาะครับผม
ผักกะหล่ำ
นี่ครับ ทางนี้ก็แปลงหนึ่งเนาะครับ คนละเจ้าครับ
โอ้ เป็นแปลง
นี่ก็สิเป็นผักกะหล่ำ ผักเขือครับ
อายุเขารวมตัวกันได้อิหยังก็ได้
ขี้ฝุ่นขี้งัวครับ เขาเจ้าใส่ แล้วก็มีขั้นตอนวิธีการหมักเนาะครับ ใส่น้ำหมักครับผม